สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics 2ทุกคนครับมาดูข้อเจ็ดนะครับเขาบอกว่าสนามไฟฟ้า ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในสุญญากาศขณะหนึ่งคือ E เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ไซน์ สองคูณสิบกำลังแปด t ลบ x ส่วน c นะครับ จงหาความหนาแน่นพลังงานเฉลี่ย ในวงเล็บนี่คือเฉลยนะครับ โอเคก็ หยุดคลิปไปก็ลองทำเองดูนะครับ โจทย์ข้อนี้น่าจะเป็นโจทย์หนึ่งชั้นนะครับอาจารย์เรียกว่าโจทย์หนึ่งชั้นก็คือ แทนค่าตอบเลยจำสูตรได้ใช้สูตรเป็น นะครับ หลายคนอาจจะงงแล้วก็จำไม่ค่อยแม่นยำนะครับแต่ถ้าจำหน่วยด้วยความเข้าใจนี่ก็จะแม่นยำนะครับ เขาบอกว่าจงหาความหนาแน่นของพลังงานเฉลี่ยหลายคนอาจจะนึกถึง ยู อี ใช่ไหมครับ หรือ ยู ที U total หรือ ยู บี ซึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสอง epsilon ศูนย์ E ยกกำลังสอง อันนี้คือพลังงานสะสมที่อยู่ใน อันนี้ก็เป็นความหนาแน่นเหมือนกันแต่เป็นความหนาแน่นต่อปริมาตรนะครับเป็นพลังงานสะสมอยู่ในสนามแม่เหล็ก แล้วก็สนาม อันนี้สนามไฟฟ้าแล้วก็อยู่ในสนามแม่เหล็กซึ่งมีค่าเท่ากัน หนึ่งส่วนสอง epsilon E ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ E เนี่ยเท่ากับ บี ซี นี่องค์ความรู้ของเรา ส่วนตัว E total นี่ก็คือเอาสองอันนี้มาบวกกันมันเป็น ยู อี บวก U E ยู อี บวก ยู บี นะครับอันนี้คือต่อปริมาตร โอเคไหมครับ แต่คราวนี้จงหาความหนาแน่นพลังงานเฉลี่ยอันนี้เขาหมายถึง หา S ที่เป็น Poynting vector เฉลี่ยนะครับซึ่งองค์ความรู้ที่จำเป็นก็คือ จากเดิมที่ <coughs> ไม่ได้มีค่าเฉลี่ยนิยามของ S คืออะไรครับ หนึ่งส่วน มิวศูนย์ E cross B ใช่ไหมอันนี้นิยามของ S แต่พอเราเรียนแล้วเรารู้ว่า E กับ B นี่มันตั้งฉากกัน นะแล้วก็ E ก็เท่ากับ บี ซี ใช่ไหมเพราะฉะนั้น S เนี่ยก็คือหนึ่งส่วนมิว ศูนย์ E B หรือเท่ากับ หนึ่งส่วนมิวศูนย์ E B ก็คือ E ส่วน C ก็คือนี่เท่ากับตัวนี้ครับ นะครับอันนี้คือ Poynting vector เป็นขนาดของ Poynting vector ตัวนี้หนึ่งส่วนมิวศูนย์ C หนึ่งส่วนมิวศูนย์ E กำลังสองส่วน C นะแต่พอเป็นค่าเฉลี่ยหมายความว่าไงค่าเฉลี่ย E ยกกำลังสองเนี่ยถ้าอาจารย์พอดกราฟ E กราฟ E จะขึ้นลงแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าฟังก์ชันทั่วไปของ E คือ E max sin kx ลบ omega t ลบบวกนะครับแล้วแต่ว่าเคลื่อนที่ไปทางไหนเนาะลบบวก แต่พอมายกกำลังสองอันนี้ e ยกกำลังสองใช่ไหมครับมันก็จะได้ค่าเนี้ย คืออย่างเงี้ย การวาดไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่แต่พอเข้าใจใช่ไหม ยกกำลังสองมันแบบนี้ค่ายกกำลังสองเขาถามหาค่าเฉลี่ยแสดงว่าค่ากลางของ e max e max อยู่ตรงนี้ ค่ากลางของไอ้ e ยกกำลังสอง e max ยกกำลังสอง หารสองนั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ค่าตัวนี้ถ้าจำไม่ได้แต่ว่าเราจำด้วยความเข้าใจแบบนี้เราก็จะรู้ว่ามันเป็นหนึ่งส่วนสองมิวศูนย์ c แล้วคูณกับ e ยกกำลังสอง นั่นเองนะครับ พอจำตัวนี้ได้ถ้าใครจำได้ปุ๊บก็ทำสามบรรทัดใช่ไหม นะครับที่อาจารย์ดีไรท์เอ้ที่อาจารย์ทบทวนความรู้มาให้ดูนะครับ อ่าก็แทนค่าละคราวนี้หนึ่งส่วนสอง มิวศูนย์คืออะไร magnetic permeability permittivity ขอโทษ magnetic permittivity ก็คือสี่พาย คูณสิบกำลังลบเจ็ดเอาเป็นหน่วย เอส ไอ ฐานนะ C คือสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีนะ E max ก็คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า โจทย์ให้มา ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสองนั่นเองหน่วยเป็นโวลต์นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นการคว้าเครื่องคิดเลขมาอยู่ในมือแล้วครับเราก็คูณเลยจุดห้าคูณจุดห้า พอยกกำลังสองหารด้วยสอง หารด้วยสี่ หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ไล่ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็หารด้วยสาม ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สามสาม สอง กำลังกำลังข้างบน กำลังลบเจ็ดเป็น เหลือหนึ่งนะ เหลือหนึ่งก็เป็นคูณสิบกำลังลบหนึ่ง อันนี้ทำให้สวยๆก็จะเป็นเท่าไหร่สาม หนึ่งสองสามก็เป็นลบสี่ สามจุดสามสองคูณสิบกำลังลบสี่ หน่วยของ Poynting vector ตัวนี้ก็จะเป็นวัตต์ ต่อ เมตรกำลังสองนะครับหรือจูลต่อตารางเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ การเรียนเรื่องนี้อาจารย์เน้นมากเรื่องการการความเข้าใจเรื่องสูตรของมันนะครับเรื่องสูตรของมันนะครับ โอเคก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ